สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับเกม The Forest อีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็อยู่กับพี่ปอน เหมือนเดิมนะครับ เปิดมาบรรยากาศ
สุดหล่อ
ท่ามกลางสายฝนนะครับผม
ฝนเทลงมา
วันนี้มีคนหนึ่งหายไปนะครับผม
ทีนี้เราก็จะมาทำอะไรบ้างครับ
วันนี้เราจะมา สร้างบ้านขยายบ้านตัดไม้แล้วก็เราไปหาเต่าทะเลกัน เพราะว่าเราจะเอากระดองมันมาทำ ที่รองน้ำฝน
แค่เนี้ย
ใช่
โคตรสั้นเลย เย้ไปทะเลหาเต่าจบปิดคลิป
<laughs> อย่างไงไม่ได้เร็วเกินไปว่าคนดูแบบโอ้โหไม่หนำใจเลยพี่ ขออีกนิดได้เปล่าอะไรเงี้ย
ใครอยากดู EP แรกให้ไปดูที่ช่อง GraphGP นะครับ
ครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับทั้งพี่ปอนทั้งผมนะครับผม พี่ปอนหิวข้าวปะผมมีเนื้อนกอยู่
มีเนื้อตัวแย่อยู่
เรากินน้ำให้พร้อมเอ๊ะถ้าจำไม่ผิด ทะเลน่าจะไปทางนู้น นู่นนู่นนู่นทางหลังบ้านเรา
อีดูสุดยอดไหมไฟติดได้ด้วยขณะฝนตก
มันคือระบบฟิสิกส์ของเกม ก็สังเกตนะครับว่ามีคนหนึ่งหายไปนะครับคือ คิวนะคิวหายไปเพราะว่าคิวไม่ว่างนะคิวติดธุระ
ต้องไปสวดอภิธรรมนะ
<laughs> ก็เลยมาสองคน
อย่าอย่า
ใช่ฮะต้องสวดอภิธรรม
อุ้ย
โดนเรียกกลับวัด
<laughs>
<laughs>
คิวนักทำลายฮะ นักทำลายบ้าน
บ้าน EP ที่แล้วบ้านแหว่งนะฮะ
เสียดายมาก
EP แล้วบ้านแหว่งไปครึ่งนึง
บ้านแบ่งไปเลยฮะ
โอเคพี่ปอนพร้อมหรือยัง
อันนี้นะอันนี้น้ำ อันนี้น้ำเลยครับ
น้ำดำฮะตาอะไรฮะ
อืม ตาเสือดาว
<laughs> เดี๋ยวเขาไม่ได้จ่ายเขาไม่ได้สปอนเซอร์ ไปพี่ปอน
ครับ
เราไปกันเถอะ
แต่ผมจะขึ้นรูปให้นะครับ
<laughs>
แต่เขาไม่ได้จ่ายนะแต่ว่า ได้จ่ายให้ก็ไม่เป็นไรฮะ ผมรับเสมอ
สนับสนุนนะครับผมรอสปอนเซอร์
ใช่
เอถ้าจำไม่ผิดน่าต้องเดินไปทางนี้
เงียบเหงาเหลือเกินบรรยากาศแบบนี้แบบน่า ปิกนิกนะ
เอ้ยหมู่บ้านคนป่า
เฮ้ยหมู่บ้านคนหล่อ
พี่ว่าคน เอ้ยหมู่บ้านคนหล่อจะอยู่นู่นเนี่ยอันนี้นี่หมู่บ้านคนป่า
อ๋ออยู่โทษ ดูดีเครื่องในโอ้กะโหลกยัดด้วย
เก็บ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 อุ้ย
พวกแกกล้าบังอาจมา ทำร้ายมนุษย์เหรอเดี๋ยวต้องเจอ เรามาแก้แค้นให้อะ เองไม่รอดแน่
อืมตีเอาใบไม้
ใช่ไหมฟิก
เอ้ยมีถังน้ำมันให้เก็บด้วย
อุ้ยเกมหลุด
หึ
เมื่อกี้หน้าจอพับเอง
เอ้ยมีเชือกนี่ไง โอ้ยถังน้ำมัน
เออมันใช้กะโหลก ไม้ อาวุธดีๆของเรา
พี่ปอนครับอะไรอ่ะ อ๋อ นี่ไง
นี่ไง กะโหลกไม่พังซะด้วย
damage อุ้ย damage แรงกว่าด้วย
วิฟิ เชือกแขวนคอ
ผม
มามีสองอันพอดีมา
ผมเอ้ย
เราจะไปต่างโลก
ผมเก็บไปแล้วตะกี้อันหนึ่ง
แหม เดี๋ยวไว้ข้างกันซะด้วยตายแบบตายข้างกันเลย อบอุ่นหัวใจ
อย่างน้อยก็ไม่ได้ตายคนเดียวเฮ้ยเฮ้ยแย่แย่แย่
เราจะไม่ตายเพียงลำพังแล้ว
น่าจะลงเนินเขานี้ไป
เกาะแย้เต็มตัวแล้วตอนเนี้ย
ลงเนินเขาไปแน่ใช่
อยากแบบ เกาะแบบ เกาะหนังเต็ม
พี่มีใส่หนังแย้อยู่ใช่ไหม
อุ้ยเยอะเลย7 อัน
<laughs> กระดูกผมมีอันเดียวยังคราฟชุดเกราะไม่ได้
ต้อง
นะชุดเกราะต้องใช้กระดูก6อันแล้วก็ใช้ผ้า3อันอุ้ย
ป้องกันตัวไว้ก่อน ซึ่งกระดูกตอนนี้หายากมากเพราะว่า
คนป่าไม่เจอเลย
เราไม่เจอคนป่าแล้ว คนป่ากำลัง หาเพื่อนที่มาบุกเราอะ
อืม ตี
เราเจอตอนไหนเราจับกินเลย
คนป่าเอาชีวิตรอดจากเราอุ้ยได้อะไรอ่ะเอาแบตเตอรี่
ที่ตรงนี้มีที่ให้ระเบิดปลาด้วยนี่
อ๋อ เรายังไม่มีระเบิดโอ้โห
ขุดศพ เฮ้ยช็อกโกแลต
อืมนกแดง โอ้ยเนื้อผมเต็มแล้วอะ
เสื้อผ้าดีกว่า เสื้อผ้ามันเซ็กซี่เกินไป มีเชือกตรงนี้ด้วย
คือ
เชือกกับผ้า อืม
เชือก
โอ้ดูศพดิ
โอ้ตายแบบทรมานมาก ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวเราแก้แค้นให้นาย
โอ้ยเมื่อกี้เกิดอาการแหลก ดูแมลงวันขึ้น รู้สึกกลิ่นทะลุจอ
เรามา เรามาถูกทางแล้วใช่ไหม น่าจะถูกทางแล้วแหละ
เอาใครนำเรา
น่าไปทางข้างหน้าน่า
ดักเน็ตนำไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ดักเนต
อ๋อไม่ใช่ดักเน็ต
ไม่ใช่ดักเนตฮะ เปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วฮะเปลี่ยนชื่อช่องใหม่
แต่คนดูเขารู้จักในนามดักเน็ต ซ่าซ่า
เอ้ยนี่ไงนี่พี่ดักเนตเนี่ยโอ้โห ฮาเลยอะ
อ่าแล้ว
หมู่บ้านคนป่าอีกแล้ว เฮ้ยกวางกวาง
แต่ไม่มีคนตาย เฮ้ยเปิดก่อนได้ปูด
อือ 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 <laughs> แล่ก่อน พี่ปอยเอาหัวกวางวะ
ไว้ประดับบ้านนี่ลองใส่ดิ
มันใส่ไม่ได้อ่ะ
มันคราฟเลยได้ปะ
เออมันไม่ได้อยู่ในช่องคราฟอะ
โอ้โห เอาไปย่างแล้ว
แต่ว่าหนั งกวางต้องใช้หนังกวางสอง เพื่อจะทำที่เก็บ ไม้
กระต่ายวิ่งตามตูดด้วย
ก็ถือซะว่าเราออกมาผจญภัย
เฮ้ย ตอนเนี้ย เรา ตอนเนี้ยเราต้องมีที่เก็บน้ำละ
ใช่ใช่ต้องใช้หนังกระต่าย
เฮ้ยแต่เรามีน้ำอัดลมอยู่ เฮ้ยทะเลหายากนะ นี่ไง
นี่
ไม่ใช่ทะเลนะใช่ไหม
มันไม่น่าใช่ทะเลทะเลน่าจะ นู่นนู่นนู่นตามน้ำไปฝั่งนู้นอันนี้เราเดินกลับบ้านเราไปะเนี่ย
เออเออ นู่นก็มี ไปเจอตัวอะไรในน้ำ
โหเอ้ยเริ่มมืดแล้วอ่ะ
ลอยแล้วไง
เดี๋ยวผมกำลังวิ่งขึ้นไป
นะต้องว่ายน้ำด้วยเหรอเนี่ย ผมว่าเรามืดนะ มืดมาก
อืม โอ้ยหิวข้าวมากเรานอนก่อนไหมนอนก่อนค่อยตื่นมากินข้าว
ผมไปก่อน หิว ชีวิตจริงก็หิวอะ
<laughs> โอเค save เฮ้ยนอนก่อน
หลับสักแป๊บ
อืม เช้าอันสดใส เราไปลงไปทำอาหารกันก่อน
วันนี้เรามีเมนูอะไรมานำเสนอ
วันนี้เรามีเนื้อกวางครับผม
แค่เนี้ย
เตา <laughs> ใช่ฮะเนื้อกวางเนื้อนกแล้วก็ เฮ้ย ไข่ปิ้งอะไรวะโอ้โห
เรามีเนื้อปลานะฮะทุกคน
ดำหมดแล้ว เฮ้ยเนื้อปลาเออใช่ กินปลาก่อน
จะได้ฉลาด
นะฮะกินปลาจะได้ฉลาดนะฮะ
เฮ้ยหินเราเยอะต้องสร้างกำแพงไว้ละ
สร้างกำแพงรอบ
ใช่อยากแบบล้อมตรงเนี้ยบ่อน้ำเนี่ย เดี๋ยวลองวางดู
ๆโอเคผมกินปลาทำไมเผาปลาแล้วมันเป็นเนื้อกวางอ่ะ กินน้ำก่อน
ประมาณนี้ก่อน
เฮ้ย ขึ้นมาอีกละขึ้นมาอีกละตัวนี้ขึ้นมาอีกละ
ตัวอะไรอะ
นี่ไงนี่ไง มาอีกรอบสิ
<laughs> อุ้ย
อยู่ไหน
อุ้ยเนื้อไหม้หมดแล้วมั้งเนี่ย
อือนี่
ยังเนื้อยังแน่นเนื้อยังแน่น อีกอันทำไมกินไม่ได้ครับเนี่ย
อะไรอ่ะ
แน่นมากเนื้อ
เดี๋ยวผมใส่เกราะก่อน
อิ่ม
นี่ฮะ อ่า พี่เราลองไปทางนู้นไหม
แป๊บนึงนะขอใส่หินแป๊บ
ได้ได้ได้
โอเค
อ่ะพี่สร้างอันนี้ไว้เหรอ
ไป ได้ อืมนกตัวใหญ่ด้วย โอ้โหเสียงลม
ปุ๊บ แล้วก็วาง
วันนี้เราสร้างกำแพงก่อนแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เราออกล่า
ปุ๊บ โอเค
สร้างแบบ
นี่แหละแปลงผัก
สร้างแบบรอบต้นไม้ด้วย
ขยายบ้าน
เละ
ต่อ
ปีเตอร์ตายคามือ
ตรงนี้เราก็จะขยายเป็นแพกว้างๆนะฮะ
เป็นอะไรนะเป็นแพใช่ไหม
ใช่เป็นแพฮะเป็นแพ ปั๊บ
เสกเครื่องบิน
เปิด God Mode นี่โอเค เรียบร้อย
โอ้โห นู้นอยู่
เราจะเริ่มเดินจากทางไหนดี
ทางนี้เลยข้างล่างเนี่ย
โอเคป่ะ
ไม่ใช่ทางเดิมเราแหละเนาะ
อืม ว้าย แต่ถ้า จากที่ เดี๋ยวนะ ถ้าไปตรงนู้นจะเป็นทะเลป่ะนู่นอ่ะ
ตรงนี้น่าจะมีอยู่มั่งเต่า
เพราะว่าตอนที่เราเล่น เมื่อก่อนอ่ะเรามาหาดาบคาตานะเรามาทางนี้ไง เนี่ยเราเดินจากทางนู้นมา
ลองดูดิ เฮ้ยเสียงอะไรเหมือนคนป่าเลย
ไหน เฮ้ยนี่ไงคนป่า
ไม่ใช่ ป่ามัน
อืม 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 อุ้ย ปัง
ป่าหลุดแล้วไง
อืม
นี่ไง
เก็บอาวุธมาเลย อืม
เอาทิ้งไว้นี่ก่อนเดี๋ยวมาเก็บนะจ๊ะ
เอาไปเผาเอ้ยมีอีกตัวมีอีกตัว
โอ้ยมีสองตัว
อืม อืม เดี๋ยวผมเอาตัวบอสเอง เอาตัวบอสมันเอง
ทำไมเองไม่ใส่
อืม
เสื้อใน
อืม
หือ ทำไมไม่ใส่เสื้อในวะ
อืมไม่ใช่ซื้อไหน
อืม อืม ทำไมเองไม่ใส่เกงใน
โอเค เดี๋ยวผมจะเอามันขึ้นไปเผา
เฮ้ยใจเย็นดิเราไปหาทะเลก่อน
อ้าวเหรอจะเอาไว้ตรงนี้เหรอ
อืม เดี๋ยวเผาตรงนี้เลย
โอเค
เดี๋ยวเอามากองรวมกัน เฮ้ยเตา
งั้นเอ้า งั้นเราก็ไม่ต้องไปหาแล้วป่ะเราหาแถวนี้ป่ะ
เอาข้ามไงอ่ะ มันอยู่ในกระดองแล้วอ่ะ
ฮะ
มันเอาหัวหดเข้าไปแล้ว
โอ้ย
<chuckles>
เออฆ่ามันยังไงอ่ะ มันเป็นโผล่มาแล้วโผล่มาแล้ว หรือว่าเราต้องรอมันหด
มาพอรอทุบ สับหาง มันเจ็บอยู่นะนี่
อ่ะนกบินมา อุ้ย
อ๋อไม่ เฮ้ยนู่นอีกตัวฟิกสองตัวสองตัวสามตัว
อุ้ยสะอุ้ยสะโอ้โหโคตรเยอะ อ้าว
เอาเอ้า
ทุบ
สับทีนึงมันไม่ทันตายอ่ะ มันก็หดเลยอะ
ใช่ใช่ใช่
เอาแล้วทำไงนี่
เราต้องรอมันเราต้องรอมัน
มันไม่ใช่เต่าทะเล
เราต้องรอมัน ออกจากกระดองวะ เอาตาย เอากิ้ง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  เอา เต่ากลิ้ง
<chuckles>
<laughs>
หัวเต่าเอา
นี่ไง นี่ได้เนื้อเต่ามาแล้วนี่กระดอง โอ้ได้กระดองแล้ว
เมื่อกี้สับกระดอง กี้สับกระดองปลิวไปไหน
ได้กระดองแล้วโอ้โห เราไม่ต้องไปหาละทะเลเราตรงนี้แหละ อืม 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 อืมพี่ปอน พี่ปอนเดี๋ยวนี้
โอ้ไม่ทัน อืม
<laughs> เอาไก่ท้องเลย
ยิงเป็นลูกขนุนเลย เราจะโดนไปเนี่ยดราม่า
ฆ่าเต่า
ใกล้บ้านเลยจบเร็วซะด้วย เลย
อยู่เลย
แต่เราไม่มีไม้นี่ดิประเด็นอะ
ไม้สติ๊กเนี่ยดิ
มีอยู่นิดนึง
เดี๋ยวผมสร้างไว้ก่อน สร้างไว้รอบ
รอบๆแม่น้ำก็ได้ปะ
ๆโอเค นี่ไงอยู่นี่ โอ้ย มันเอียงอะไรตรงเนี้ย สร้างไปตรง แถวนี้ก็ได้นะเนี่ย
เฮ้ย ปีเตอร์
นี่ นะครับวิธีการคราฟนะครับผมก็ใช้ กระดูก6อันนะครับ1 2 3 4 5 6แล้วก็ไม้1 2 3แล้วก็ได้กระดูก ได้ชุดเกราะกระดูกมานี่เป็นไง
โอเท
อันนี้น่าจะเป็นที่ขา